พัดลมระบบออนของ D-Max 1.9 2020 นะครับ มันก็จะใช้อยู่ 2 เส้นนะครับ เส้นสีเขียวนี่คือไฟออนนะครับ เส้นสีม่วงนี่คือเส้นแรงดันน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นไฟบวกนะครับ ไฟบวกเอามาต่อตรงนี้เลยก็ได้นะครับ จุดนี้เพราะเขาทำไว้ให้ service เพื่อต่อตำแหน่งของสายแรงดันน้ำมันเครื่องก็จะเป็นเส้นสีขาวเส้นนี้นะครับ เส้นสีขาวเส้นนี้ นี่ผมปอกไปแล้ว แล้วก็ไฟออนก็จะเป็นเส้นนี้นะครับ เส้นใหญ่ เส้นนี้ แต่เราก็จะเอาสายสีม่วงต่อกับแรงดันน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็สีเขียวต่อกับไฟออนตรงนี้ครับ แล้วก็บวกเข้านี่เลย ก็มีแค่นี้นะครับ ระบบออน แล้วเราก็จะมาพันกันเลย นี่ผมก็จะต่อเสร็จแล้วนะครับ นี่สายแรงดันน้ำมันเครื่องกับสายออน นี่ครับ คู่กัน